บอกได้เลยค่ะว่าบ้านหลังนี้ข้างในไม่เหมือนใครแน่นอนนี้
วัน
Best Living เชียงใหม่พามาอยู่กันที่โครงการหมู่บ้านขวัญเวียง ตัวบ้านถูกทำการรีโนเวทเปลี่ยนลุคใหม่ดูน่าอยู่มากๆเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าข้างในไม่เหมือนใครแน่นอนไปชมกันเลยค่ะ หลังนี้จะเป็นบ้านแฝดสองชั้นนะคะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ เข้ามาปุ๊บนะคะ
ค่ะ
เขาให้ feeling ที่แปลกใหม่มากๆเลยค่ะโซนโต๊ะด้านขวามือนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะทำเป็นโต๊ะทานอาหารหรือว่าโต๊ะทำงานนะคะให้ความรู้สึกเก๋แบบไม่เหมือนที่ไหนเลยครัวใส่เคาน์เตอร์ครัวมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะแทงน้ำปั๊มน้ำเขาก็แถมให้เหมือนกันจ้าชั้นล่างตรงนี้นะคะแปลนบ้านเนี่ยเขาเปิดโล่งหากันได้หมดเลยหลังนี้อยู่บนที่ดิน
ก็ ส่วน ค่ะ ค่ะ หลัง
สามสิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตร และราคาขายนะคะเพียง สองจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท ส่วนบริเวณห้องรับแขกตรงนี้นะคะเขาโชว์ฝ้าเปลือยดูแล้วสวยนะแปลกใหม่ไม่เหมือนใครจริงๆห้องนั่งเล่นก็เชื่อมกันกับเฉลียงข้างบ้านนะคะที่ทำไว้รองรับสำหรับออกมาทำกิจกรรมนั่งเล่นอ่านหนังสือได้เลยนะคะไปกันต่อที่ชั้นสองกันเลยแต่พื้นบันไดไปจนถึงพื้นชั้นสองนะคะเขาปูด้วยกระเบื้องยาง
ค่ะ ดู โถง ที่ ค่ะ ตั้ง
เอส พี ซี ค่ะห้องนี้เขาก็จะมีระเบียงเล็กๆนะคะ
ค่ะ
ยื่นออกไปทางด้านหน้า